ค่ะเราไปดูในเรื่องของโครงการพระราชเสาวนีย์พลิกพื้นป่าดงใหญ่เป็นแหล่งอาหารชุมชนกันที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ จากป่าดงใหญ่ที่เคยอุดมสมบูรณ์มาแล้วนะคะโดนบุกรุกแผ้วถางทำไร่จนกลายเป็นป่าเสื่อมโทรมก่อนที่ชาวบ้านสร้างถ่อนอกค่ะขออภัยค่ะสร้างถ่อในนะคะได้ช่วยกันพยายามอนุรักษ์ฟื้นฟูจนกลับคืนสู่สภาพเดิมนะคะความทราบถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงได้พระราชทานโครงการพระราชเสาวนีย์เพื่อพลิกพื้นป่า พลิกพื้นป่าดงใหญ่นะคะให้กลับมาสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารชุมชนดังเอ่อเป็นแหล่งอาหารชุมชนนะคะซึ่งสามารถติดตามได้จากรายงานค่ะ
ป่าดงใหญ่ตั้งอยู่ที่บ้านนาคู อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ มีเนื้อที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบ ไร่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง ป่าไผ่ และสัตว์ป่านานาชนิด เมื่อราวปีพศสองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยหก จากความแร้นแค้นยากจน ทำให้ราษฎรหมู่บ้านต่างๆ ที่อาศัยอยู่รอบป่า ได้เข้ามาบุกรุกแผ้วถางเพื่อทำไร่ปอ จนทำให้ป่าดงใหญ่ที่เคยอุดมสมบูรณ์ มีสภาพกลายเป็นป่าเสื่อมโทรม ต่อมาชาวบ้านสร้างถ่อน้อย ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของป่า จึงได้ช่วยกันพยายามอนุรักษ์ฟื้นฟู จนทำให้ป่าดงใหญ่กลับมาอุดมสมบูรณ์คืนสู่สภาพเดิม และเพื่อสนองต่อคุณงามความดีของราษฎร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิต กับหมู่บ้านที่มีการรักษาป่าดีเด่น เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในครั้งที่พระองค์เสด็จทรงเยี่ยมพระสงฆ์นิกรที่นี่เป็นครั้งแรก และได้ทรงมีพระราชสวนีให้พัฒนาป่าดงใหญ่อย่างยั่งยืน เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ได้รับประโยชน์จากป่าดงใหญ่ โดยได้มีการจัดตั้งอาสาสมัครพิทักษ์ป่าขึ้นมา และคัดเลือกตัวแทนจาก สิบสาม หมู่บ้าน หมู่บ้านละ สิบ คน มาทำหน้าที่ตรวจตรา เฝ้าระวังการเข้ามาบุกรุกทำลายป่า และป้องกันไฟไหม้ป่า รวมทั้งมีการตั้งกฎเกณฑ์การใช้ประโยชน์จากป่า เช่น การเก็บเห็ด เก็บผักป่า ก็ไม่มีการห้ามเก็บ การหาแมลงสามารถหาได้ แต่ห้ามตัดไม้เพื่อเก็บแมลง ไม้ฟืนก็สามารถเก็บได้จากไม้ที่ตายแล้ว สามารถนำไม้ไปสร้างบ้านได้ แต่ห้ามตัดไม้เพื่อขาย ซึ่งทำให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ร่วมกัน โดยเฉพาะเห็ดป่าที่มีถึง ยี่สิบเก้า ชนิด ผลผลิตประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ตันต่อปี ผักป่าต่างๆก็มีถึง สามสิบสี่ ชนิด ผลผลิตประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ตันต่อปี มีแมลงกินได้ถึง สิบห้า ชนิด ผลผลิตประมาณ เจ็ด ตันต่อปี
เป็นโครงการที่ทางส่วนกลางได้ส่งเสริมให้ประชาชนได้สำนึกแล้วก็ได้เห็นความสำคัญของป่าชุมชนทำอย่างไรที่จะทำให้ป่าแห่งนี้ได้อยู่กับป่าประชาชนคนอยู่กับป่าป่าอยู่กับคนนะครับในสุริทางพระองค์ท่านนะครับได้ มีพระสวนีนะครับได้มอบให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้เห็นความสำคัญของการรักษาป่าอย่างที่สุดนะครับทำให้ป่า ดงใหญ่นะครับของพื้นที่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นพื้นที่ หนึ่งนะครับที่ เป็นที่สนใจแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็มีความปลาบปลื้มปิตินะครับ ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับ
พี่น้องประชาชนนี้ได้ตระหนักดีแล้วก็ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในตรงนี้ไว้มากนะครับ ซึ่ง ก็จะ สืบสานนะครับ ก็จะพยายามดูแลให้ให้ดูอย่างนี้นะครับ ถ้าถ้ายังไงแล้วก็จะดูแลรักษาป่าอยู่อย่างนี้ เพราะว่าช่วงที่ ท่านท่านได้เสด็จ ตรงนี้แล้วท่านก็ ดำริแล้วก็ได้ ได้ตรัสว่า พิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตซึ่งปลาบปลื้มมากตัวนี้ แล้วก็จะพยายามรักษาตัวนี้ไว้ให้ยาวนานที่สุดนะครับ เพื่อเป็นเป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะครับ
ในการเสด็จครั้งนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังได้พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อให้ทางจังหวัดอำนาจเจริญ จัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถ่อนอก เพื่อส่งเสริมให้ราษฎรได้มีความรู้ มีอาชีพ ทำให้ราษฎรสามารถผลิตสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านต่างๆ ทั้งผ้าไหม และผลิตภัณฑ์จากผ้าไหม ผ้าฝ้ายขิด ผ้าขาวม้า และเครื่องจักสานต่างๆซึ่งที่ผ่านมากลุ่มสตรีบ้านสร้างถ่อน้อย ได้ผลิตผ้าไหม และสินค้าจากไม้ไผ่ ออกจำหน่ายตามงานแสดงสินค้าต่างๆ สร้างรายได้และพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดี
รวบรวมทั้ง สิบสาม หมู่บ้านแล้วก็มาตั้งกลุ่มอาชีพ ตอนแรกเป็นกลุ่มทอกลุ่มทอผ้าขม้า ตอนแรกเป็นกลุ่มทอผ้าขม้าก่อน แล้วก็ แล้วก็ ผู้สูงอายุแถวแถวบ้านเราเขาก็ทอผ้าไหมกัน แล้วก็เลยมาตั้งเป็นกลุ่มทอผ้าไหมค่ะ การการครองชีพดีขึ้นค่ะ จาก จากหลังจากการเก็บเกี่ยวทำนา เราเรายังไม่มีอาชีพอะไร แล้วก็แล้วก็ เรามีอาชีพอาชีพเสริมคือทอผ้าไหม เป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวให้กับชุมชน ดีมากค่ะ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมันก็ได้ประมาณสี่พันต่อคนค่ะ
และจากการที่จังหวัดอำนาจเจริญ ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดทำโครงการพัฒนาป่าดงใหญ่ และจัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถ่อนอก ตามพระราชสวนี ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้ที่มั่นคง สามารถดำรงชีพอยู่ได้ โดยไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้โครงการพัฒนาป่าดงใหญ่ตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สามารถพลิกฟื้นชีวิตของราษฎรในพื้นที่อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณสูงสุด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญ รายงาน
” ค่ะป่าดงใหญ่นี้ก็คือเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะแก้วเคยไปนะคะแล้วก็ที่นู่นนะคะแหล่งชุมชนก็คือเป็นเป็นแหล่งอาหารของชุมชนอย่างดีเลยนะคะเดินเข้าจากจากบ้านเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ไปบ้านเพื่อนนะคะเดินเข้าจากบ้านเนี่ยนิดเดียวค่ะก็เข้าป่าแล้วก็มีอาหารการกินนะคะอยากจะ
อืม ครับ
กินผักอยากจะเก็บเห็ดอะไรก็สะดวกนะคะ
เห็นบอกว่ามีตั้ง
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าชนิดเลยนะครับ
อืม
เห็ดป่า
ค่ะ
แล้วก็จริงๆจริงๆต้องเป็นคนพื้นบ้านหรือคนที่อยู่กับป่าเนี่ยจะรู้ว่าเห็ดอันไหนทานได้เห็ดอันไหนทานไม่ได้
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเราเข้าไปนี่อาจจะแบบหยิบผิดได้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับ